อย่าลืม กดลิงก์แอดหรือว่าใส่ ไอ ดี ไลน์ ของกลุ่มมั่งมีโชคลาภนะครับ ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ ก็จะเห็นคำว่ามั่งมีโชคลาภนะครับ ก็ให้ทุกท่านกดเพิ่มเพื่อนนะครับผม ย้ำนะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ถ้าทุกท่านกดเพิ่มเพื่อนแล้วทุกท่านก็จะได้รับเลขที่ตัดน้อยลงกว่านี้ มีสองตัวเน้น มีสามตัวเน้น แนะนำแนวทางแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับมั่งมีโชคลาภนะครับผมกับหวยฮานอยหรือหวยเวียดนามนะครับ ในวันที่ แปด เดือน มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เลขวิ่งบนล่างของทางมั่งมีโชคลาภนั้นทางเราก็ได้วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีเลขวิ่งบนล่างตามนี้นะครับ สี่ เก้า ห้า นะครับ หลักสี่นั้นทางมั่งมีโชคลาภก็จะให้หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักเก้านั้นทางมั่งมีโชคลาภก็จะให้หนักอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักห้านั้นทางมั่งมีโชคลาภก็จะให้หนักอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับทางมั่งมีโชคลาภก็จะนำหลักสี่ หลักเก้าหลักห้านะครับจับมาเป็นเลขสองตัวบนล่างตามด้านล่างนี้นะครับแต่ก่อนอื่นทางมั่งมีโชคลาภก็ขอย้ำทุกๆคลิปหน่อยนะครับผมว่าทางเราหรือทางมั่งมีโชคลาภนั้นเป็นผู้แนะนำแนวทางให้กับทางคอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามเท่านั้นนะครับทางเราก็อยากให้คอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ให้ดีพิจารณากันให้ดีเลือกตัวที่ตัวเองชอบที่สุดไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางเราหรือทางมั่งมีโชคลาภนั้นเป็นผู้แนะนำแนวทางให้กับทางคอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับทางมั่งมีโชคลาภก็จะนำหลักห้าที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง และ สาม ห้า นะครับ หลักห้าที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง และ สาม ห้า นะครับทางมั่งมีโชคลาภก็อยากให้คอหวยฮานอยทุกท่านหรือคอหวยเวียดนามทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับเลือกตัวที่ตัวเองชอบที่สุดไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางเราหรือทางมั่งมีโชคลาภนั้นเป็นผู้แนะนำแนวทางให้กับทางคอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับทางมั่งมีโชคลาภก็จะนำหลักเก้าที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่า น่าจะมาแน่ๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า แปด สาม เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า นะครับ หลักเก้าที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าแปด สามเก้า เก้าหนึ่ง และ หกเก้า นะครับถามว่ามีโชคลาภก็อย่าให้คอหวยฮานอยทุกท่านหรือคอหวยเวียดนามทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ เลือกตัวที่ตัวเองชอบที่สุดไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางเราหรือถามว่ามีโชคลาภนั้นเป็นผู้แนะนำแนวทางให้กับทางคอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามเท่านั้นนะครับ ทางมั่งมีโชคลาภก็ขอย้ำด้วยนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ช่อง YouTube บล็อกเราบ่อยๆนะครับ ทางเราก็อยากให้ทุกท่านนะครับผมกดติดตาม ไลน์นะครับผมหรือคลิกเข้ากลุ่มไลน์แอดของทางเรานะครับก็คือทางเราจะมีกลุ่มหวยนะครับถ้าทุกท่านอยากได้เลขที่ตัดน้อยลงกว่านี้มีสองตัวเน้นมีสามตัวเน้น แนะนำแนวทางแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คลิกแอดเข้ามาได้เลยนะครับผมและ ก็คือถ้าช่องของเราโดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งทางเราก็จะส่งให้ทุกท่านได้ดูกันในทาง ไลน์ แอดนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะ ดูคลิปได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับทางมั่งมีโชคลาภก็จะนำหลักสี่ที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า แปด สี่ นะครับ หลักสี่ที่ทางมั่งมีโชคลาภคิดว่าน่าจะมาแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีเลขสองตัวบนล่างตามนี้นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า และ แปด สี่ นะครับทางมั่งมีโชคลาภก็อยากให้คอหวยฮานอยทุกท่านหรือคอหวยเวียดนามทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ให้ดีพิจารณากันให้ดีเลือกตัวที่ตัวเองชอบที่สุดไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางเราหรือทางมั่งมีโชคลาภนั้นเป็นผู้แนะนำแนวทางให้กับทางคอหวยฮานอยหรือคอหวยเวียดนามเท่านั้นนะครับ ทางมั่งมีโชคลาภก็ขอย้ำด้วยนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่อง YouTube ของทางเรานั้น จะโดนบล็อกบ่อยๆนะครับผมทางเราก็อยากให้ทุกท่านได้คลิกแอดเข้ากลุ่มหวยมั่งมีโชคลาภนะครับกลุ่มหวยมั่งมีโชคลาภนั้นนะครับ จะ ตัดเลขให้น้อยลงกว่านี้มีสองตัวเน้นมีสามตัวเน้นแนะนำแนวทางแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม และในกลุ่มไลน์ของทางเรานั้นก็จะแจ้งคลิปว่า เราอัปเดตคลิปในช่องไหนนะครับผมทุกท่านก็สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับทางมั่งมีโชคลาภก็ขอให้คอหวยฮานอยทุกท่านหรือคอหวยเวียดนามทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถูกหวยฮานอยหรือถูกหวยเวียดนามในวันที่แปดเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสาธุ สาธุ สาธุ